แม่บ้านอยาก เลี้ยงปลามังกรแดงครับ
ประมาณ ห้าสัปดาห์สาม
เอา
ห้าหกวัน
โอเค
ช่วงที่ไม่มีคนดูแลน้ำจะได้ไม่เสียปลาจะได้ไม่ถ่ายของเสียออกมา
นะ อ่าไหนเนี่ย
เขาอยู่ได้ครับ
ตัว
แต่ถ้า
ตัว ตัวกระติดเดียว
บางบางคนอ่ะเข้าใจผิดกลัวว่าเออเหมือนปลาที่เราเลี้ยง
สี่ห้าพันครับ
ก็เลยให้เขา
ใช่ให้
อ่า
ผ่อน
เดี๋ยวก็โตครับ
ให้แบบลูกปลาลูกกุ้งที่มีชีวิตทิ้งไว้อ่ะแต่ถ้าปลากินยิ่งกินเขายิ่งถ่ายของเสียยิ่งกินยิ่งกิน
โอเค นะ ไม่น่าเกินสองปีก็โตครับ
แบบ
ไม่ได้ประมาณไหน ระบบได้
พวกนี้จะ
แต่ก่อนเคยเลี้ยงนะตัวโตสิบปีมันตายนะแต่ก่อนจับแมงสาบให้กินประจำเลย อ่ามา
แต่มันก็มันก็จริงนะพี่ ปลาแบบที่อายุแบบเปลี่ยนยี่สิบปีอ่ะ
อ่า
แต่มันก็มีไขมันใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ใช่ครับที่ผมเคยเห็นอ่ะ เขาไม่เลี้ยงพวกกลุ่มหนอนกลุ่มแมลงเลยนะ
ครับ
ไม่เลี้ยง
อ่ะมีใบเซอร์ด้วยครับ ซื้อปลามังกรแดง ฝังชิปมีใบเซอร์ด้วยครับ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ ไม่เป็นไรแม่ไว้นั่นแหละยกหนัก